สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปโต้ลมหนาวกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงคักพี่น้องเอ๋ย ลมแรงจริงๆ วันนี้ ลมแรงมากๆ ค่ะทุกคน อยู่บ้านท่ง ขี้ดินไงง่องค่ะพี่น้อง มื้อวานบ่ลมส่ำมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ลมแรงมากๆ วันนี้ลมแรงจริงๆ ว่าจะไปออกกำลังกายไม่ได้ไปเลยค่ะทุกคน ไม่ได้ไปเลย มื้อนี้ไฟบ่มาเบิดมื้อเลยค่ะพี่น้อง นี่ก็ทันได้มาอยู่ ไฟบ่มา น้ำไม่ไหล ไฟไม่มา วันนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะทุกคน อยู่บ้านกันเลย เด็กๆ ลูกๆ แล่นแซวสะเลย น้ำบ่ไหล ไฟก็ดับ จักสิมายามใด น้ำบ่ไหล ไฟก็ดับ พี่น้องเอ๋ย ไปจ้าเด็กๆ เบิ่งแน่พี่น้อง สมุน <laughs> มา มา โอ้ย จะแม่นกวนแม่ซะเหลือเกิน คุณนายเพิงบุญ ไปจ้ะพี่น้อง ไปหาเล่นหน้าบ้าน โอ้ เพิ่นปิดหมดแล้วตอนนี้ มื้อนี้เฮ็ดอิหยังบ่ได้ค่ะพี่น้อง ไฟไม่มาค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน เพิ่นก็กลับบ้านกันหมดแล้วที่หน้าบ้าน เพราะทำอะไรไม่ได้ ก็เลยเมือตะเว็น พามาชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศลมหนาว พาหมาน้อยมาย่างค่ะทุกคน บรรยากาศบ้านท่ง มีแต่ขี้ดินค่ะพี่น้อง ธรรมดาละเนาะ พู้นน่ะ ข้าวงามงาม ข้าวสวยมากจ้าทุกคน ไปพี่น้อง มื้อแลงสิได้อาบน้ำบ่เฮา น้ำสิมาบ่ บ่อาบก็บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้อากาศดีแหละ ร่มเย็นมากๆ บ่อาบน้ำก็บ่เป็นหยังค่ะ ไปค่ะ มาเด้อ มาโต้ลมหนาวนำกันค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย